โหวันนี้มาดูแบบทางการเลยนะครับ ใส่สูทก็เนื่องจากตัวคลิปนี้ก็เป็นแนวมุมมองหรือว่าการวิเคราะห์นะครับในแบบฉบับของ aconztv ก็สืบเนื่องมาจากตัวคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับที่ผมเองพูดเกี่ยวกับ ยอดระดับ หนึ่งแสน เครื่อง Nintendo Switch สอง ภายในปีนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์กันค่อนข้างที่จะเยอะ และทิศทางก็ออกไปค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห ยากจริงๆนะครับ แต่ก็เรียกว่ามีคอมเมนต์ทรงคุณค่าเกิดขึ้นนะครับในตัวคลิปนั้น ซึ่งมันก็ทำให้เกิดตัวคลิปนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมาไว้ด้วย ก็เรียกว่าเพื่อนๆก็เข้ามาสอบถามนะครับว่าขอมุมมองนะครับหรือว่าความคิดเห็นหรือว่าการวิเคราะห์กันหน่อยว่า อ่าถ้าผมเนี่ยอยู่ในทีมการตลาดเนี่ยมันจะทำยังไงให้เป้าตัวนี้มันประสบความสำเร็จนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นสิ่งที่อ่าค่อนข้างที่จะ <laughs> ตอบยากนะครับแต่ยังไงผมเองก็จะเอาตัวข้อมูลหรือว่าประสบการณ์ของผมเองนะครับที่อยู่ในวงการวิดีโอเกมนะครับมาอย่างยาวนานเอามาพูดแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเห็นตัวคอมเมนต์นี้เมื่อคืนก่อนนอนนะครับพอเห็นปุ๊บผมว่าเออพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพูดในเรื่องของตัวประเด็นนี้นะครับและตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โหเรียกว่า แค่แปรงฟันนะครับแล้วก็ชงกาแฟกิน นะครับยังไม่ได้ล้างหน้าอาบน้ำอะไรเลยนะครับก็เรียกว่าดึงข้อมูลจากตัวฮาร์ดดิสก์ในสมองเนี่ยที่กำลังเปิดเครื่องเพิ่งบูต นะครับไม่ได้เอาข้อมูลชุดใหม่ๆเสริมเข้ามาเลย ดึงข้อมูลเก่าๆที่มีประสบการณ์มาเอามาพูดคุยกันนะครับกับกับตัวคลิปนี้ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับกับตัวเลขระดับ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน เครื่องกับ Nintendo Switch สอง ในบ้านเราสิ้นปีนี้ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยมันจะ เป็นไปได้ยังไง นะครับที่หลายๆคนบอกว่าโอ้ยากยาก นะครับอืมแต่นะครับไอตัวเลข หนึ่งแสน เนี่ยมันทำให้ผมปิ๊งขึ้นมาเมื่อกี้เลยนะ ไม่ใช่ปิ๊งเมื่อวานนะครับปิ๊งมาเมื่อกี้แหละนะครับว่าเออไอหนึ่งแสนเนี่ย เหมือนกับฮาร์ดดิสก์ในสมองเนี่ยมันเพิ่งค้นเจอว่าไอ้คำหนึ่งแสนในวงการวิดีโอเกมคอนโซลเนี่ยเคยได้ยินมาแว่วๆนะครับก็เลยนึกขึ้นได้เออไปได้ยินมาจากที่ไหนอ่าผมก็เลยบอกว่าอ๋อเคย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 ได้ยินจากการลงพื้นที่นี่แหละนะครับในการเข้าไปสอบถามร้านรวงต่างๆนะครับในช่วงที่ตัวเกมดังๆออก นะครับเพราะว่าตัวเกมดังๆออกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอก ได้ในระดับหนึ่งนะครับว่ามี player หรือว่าผู้เล่นเนี่ย ที่ออกมาซื้อตัวเกมเหล่านั้นเนี่ยได้สักประมาณกี่ร้อยกี่พันคนในช่วงที่ตัวเกมนั้นออกวางจำหน่าย นะครับ อืม ก็จะเห็นนะครับว่าพอตัวเกมดังๆออกเนี่ยโอ้โหแต่ละร้านเนี่ยสต็อกตัวแผ่นเนี่ยไว้เยอะนะครับผ่านไปแป๊บหนึ่งนะไปช้าเอ้าหมดแล้วต้องรอในวันพรุ่งนี้หรือว่าสัปดาห์หน้าเลยอะไรแบบนี้ นะครับก็ได้พูดคุยกันนะครับว่าอ่าแค่เฉพาะร้านนี้ร้านเดียว นะครับยังไม่นับร้านอื่นๆก็ลองคำนวณกันดูสินะครับพอตอนนี้มันหมดแล้วมันหมดกันหมดทุกร้านแล้ว นะครับก็พอที่จะประเมินได้ว่ามันมีจำนวนสักประมาณเท่าไหร่ นะครับแต่พอมาในยุคปัจจุบันโอเคไอตัวเลขยอดขายของตัวแผ่นที่เป็นแบบ Physical นะครับทั้งตลับหรือว่าตัวแผ่นก็ดี มันอาจจะอาจจะตอบได้ยากแล้ว เพราะว่าพฤติกรรมของผู้เล่นในบ้านเรานะตั้งแต่ในช่วงโควิด นะครับจนมาถึงปัจจุบันหลายคนก็เป็นสายไฮบริดแล้วผสมกันเลยก็คือเล่นทั้งแบบดิจิตอลด้วยเล่นทั้งเป็นแบบชนิดแผ่นด้วยหรือบางคนก็ไปสายแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับมันก็เลยทำให้การวัดหรือว่าคาดคะเนตัวเลขตรงส่วนนี้มันพูดยากแต่อย่าลืมว่ามันยังมีโลกออนไลน์อยู่นะครับไม่ว่าคนที่จะเล่นตัวเกมแบบชนิดแผ่นหรือว่าจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับทุกคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในบนโลกออนไลน์นะครับซึ่งถ้าข้อมูลทั้งสองส่วนนี้มันดูค่อนข้างที่จะดูสัมพันธ์กัน ก็พอที่จะประเมินได้ว่าตัวเกมนี้ ยอดขายมันไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับกับในบ้านเราและเมื่อทาง Synnex พูดมาระดับ หนึ่งแสน เนี่ยก็แสดงว่าเป็นตัวเลขที่เขาก็ประเมินหรือว่าวิเคราะห์แล้วไม่ใช่เป็นตัวเลขที่ไม่มีบนพื้นฐานของความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น นะครับก็เลยดูแล้วเออ ผมเอาข้อมูลทั้ง Synnex เองแล้วก็ที่ผมเคยได้ยินมาแว่วๆที่มีการประเมินกันมา ใช่ไหมครับก็เออมันน่าจะใช่แหละ นะครับว่าตลาด ของวงการวิดีโอเกมในฝั่งคอนโซลที่มีตัวเลข Active กันอยู่นะ อ่ากับ player ของกลุ่มผู้เล่น ที่จับจ่ายในการซื้อตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลทั้งสามแพลตฟอร์มนะผมไม่ได้บอกว่าไอ้ตัว หนึ่งแสน เนี่ยอยู่เพียงแค่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะเอาแบบรวมกันเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น Nintendo เองนะครับ ตัว Switch รุ่นเก่านะครับหรือจะเป็น Xbox นะครับหรือว่าจะเป็น PlayStation นะครับก็จะมีวนเวียนเนี่ยอยู่ในระดับ หนึ่งแสน คน หรือว่า หนึ่งแสน player ยังไม่นับรวมว่าไอ้ หนึ่งแสน นั่นน่ะ ไปแตกหน่ออีกนะก็คือ หนึ่งแสน เอาเครื่องเนี่ยไปให้ญาติเล่น ลูกเล่น แม่เล่น นะครับภรรยาเล่นไอ้ตรงส่วนนั้นไม่นับ นะครับเอาแบบตัวเลขแค่เฉพาะหนึ่งคน นะครับหนึ่ง player ก็ประมาณ สามอ่าหนึ่ง หนึ่งแสนนะครับอยู่ในตัวเลขประมาณนี้ ซึ่งคราวนี้มันก็เป็นโจทย์ที่ทางผู้จัดจำหน่ายแหละนะครับว่าจะทำยังไง ให้เอ็นหนึ่งแสนเนี่ย นะครับหันมาสนใจ กับตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง ให้ได้มากที่สุด นะครับให้ได้มากที่สุดถ้าเขาสามารถที่จะโน้มน้าว นะครับกับกลุ่ม player ในระดับ หนึ่งแสน คนเนี่ยที่เป็นลูกค้าหน้าเก่านะครับซึ่งมันก็คือลูกค้าที่สามารถที่จะจ่ายเงินซื้อได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับตัดสินใจได้ง่ายนะครับเล่นไม่เล่นไม่รู้ล่ะซื้อมาติดไว้ก่อน นะครับเพราะเขาคือเกมเมอร์อยู่แล้ว นะครับอืม ถ้าเขาสามารถทำได้ก็เรียกว่ามันก็จะง่ายขึ้นนะครับคราวนี้ก็เป็นการหาลูกค้าหน้าใหม่ๆนะครับ New Client เข้ามา อืม และถ้าหากเรามองนะครับ กับตัวปัจจัยแรกที่จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ตัวเป้าหมายเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้ นะครับระดับ หนึ่งแสน เครื่องสิ้นปีนี้ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นหมากที่เขาอาจจะวางไว้แล้วก็คือในช่วง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานั่นแหละนะครับกับตัวเปิดตัว รอบสื่อ ก็อย่างที่เคยบอกไปในตัวคลิปก่อนหน้านั้น นะครับ และมันจะสำแดงผลก็คือในวันพรุ่งนี้ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ เพราะอะไรล่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นแฟน Xbox เป็นแฟน PlayStation เพื่อนๆจะเห็นข้อมูลต่างๆของตัว Nintendo Switch สอง ไปป้ายยาเสิร์ฟบนตัวหน้าจอสมาร์ทโฟน หรือเพื่อนๆจะเป็น คนที่อยู่ในวงการอื่นไม่ใช่วงการคอนโซลเลยก็ตาม นะครับ จะเป็น อ่า พี ซี Mobile นะครับ หรือว่าจะเป็นสายแฟชั่น คุณก็จะได้เห็น ข้อมูลของ Nintendo Switch สอง แน่นอน นะครับ เพราะเหล่าอินฟลูเหล่าสื่อต่างๆ ที่ไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา จำนวนมากมายมหาศาลขนาดนั้น เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีการโพสต์ หรือ <laughs> ใช่ไหม ขนาดผมเองนะครับ อืม เพื่อนๆก็ฟันธงได้เลย ว่าจะต้องมีคลิปเกี่ยวกับ Nintendo Switch สอง อย่างแน่นอนในวันพรุ่งนี้ ใช่ไหมครับ อ่า ดังนั้นตัวกระแสมันคือจุดติดแล้ว นะครับ การป้ายยามันจุดติดแล้ว และการที่ทาง Synnex นะครับ ได้เลือกเอาวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ก็เรียกว่าเป็นตัวเลขจะบอกว่าเป็นตัวเลขอินเตอร์เลยก็ว่าได้นะครับ อ่า กับตัววันเงินเดือนออกไหม อ่า เพราะอย่าลืมว่าออฟฟิศหลายๆที่ก็เลือกใช้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ในการ จ่ายเงินเดือน อืม มันก็อาจจะเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวที่ทำให้การตัดสินใจ ของผู้เล่น ซื้อตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง ได้ง่ายมากขึ้น อ่า และตัวเป้าระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ หนึ่งแสน ก็คือประมาณ หนึ่งหมื่น เครื่องเนี่ย ก็คงเป็นตัวเลขที่ไปได้แบบง่ายๆ ไม่ยากมาก ผมเชื่อไว้แบบนั้นนะ ถ้าจำนวนสต็อกนะมีอยู่ในระดับนั้นอยู่แล้ว แต่มันจะบอกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็คือสำหรับสาย walk in ในวันพรุ่งนี้ ถ้าหากตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง มีจำนวนที่เพียงพอ กับสาย walk in ในวันพรุ่งนี้นะครับ จนลากยาวไปจนถึงทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม ห้างปิด ร้านปิด ก็ยังคงมีตัวเครื่อง ให้ซื้ออยู่ ระดับ หนึ่งหมื่น เครื่องเนี่ยผมเชื่อว่าอ่ะถึงได้เนี่ยอย่างแน่นอน สบายสบาย ดังนั้นตัวเป้า ในวันเปิดตัวระดับ หนึ่งหมื่น เครื่องเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มันไปได้แบบชิลๆ สบายๆ แล้วคราวนี้ในเฟสต่อไปล่ะ ระดับ สองหมื่น เครื่อง หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันได้ไหม กับเพียงแค่ช่วงระยะเวลาประมาณ สอง สัปดาห์เองนะเพื่อนๆ ก็เรียกว่าช่วงนี้แหละ เป็นช่วงที่จะสามารถสร้าง ตัวยอดขายให้ได้มากที่สุดเลย นะครับ อืม มันคือช่วงอะไรอีกล่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูตัวคลิปช่อง aconztv พูดกับ Nintendo Switch สอง นะครับ วางจำหน่ายในกลุ่มแรก สี่สิบ กว่าคลิป วางจำหน่ายในในประเทศไทย ยี่สิบ กว่าคลิป รวมเป็นเกือบ หกสิบ กว่าคลิปนะครับ จะเห็นเลยว่าคอมเมนต์ต่างๆที่เพื่อนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นในการที่จะซื้อ Nintendo Switch สอง นั้น นั่นก็คือราคามันยังสูงเกินไป แล้วไอ้ตัวราคาที่มันสูงเกินไปนี้ มันจะต่ำได้ก็ต่อเมื่ออะไรล่ะ มันมีโปรโมชั่นที่เกี่ยวกับวันเลขคู่ อ่า เจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ อ่า อันนี้แหละก็อยู่ที่ Synnex ประเทศไทยเองแล้ว ว่าเขาจะเข้ามาเล่นในเรื่องของตัวโปรโมชั่นไหม เพราะอย่าลืมว่าตัวสินค้านั้นมันยังเป็นสินค้าใหม่อยู่นะครับ เขาจะบอกคิดเอาไว้ว่ายังไงมันก็ขายได้อะ ไม่จำเป็นมั้ง ใช่ไหม ก็จะตั้งราคาเดิม เหมือนกับตอนที่มีการเปิด เปิด pre-order ผ่านตัวระบบแพลตฟอร์มอย่าง Shopee ใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้มีการเข้ามาร่วมในเรื่องของตัวคูปองแต่อย่างใดนะ เราก็เข้าใจได้ว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ตลาดมันเสีย ใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมว่าระยะเวลาจากวันที่วางจำหน่าย ยี่สิบหก มิถุนายนก็คือวันพรุ่งนี้ ไปจนถึงวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด มันก็มีระยะเวลาประมาณสัปดาห์หน่อยๆแล้วนะครับ จะกล้าที่จะเล่นในเรื่องของตัวคูปองไหม ถ้ามีคูปองเกิดขึ้น ก็แสดงว่าส่วนลดนั้นมันอย่างต่ำๆเนี่ยตีเอาไว้ว่าว่าสักประมาณ หนึ่งพัน นะครับ ประมาณ หนึ่งพัน บาท อ่า อาจจะสูงสุด แม็กซิมัม ก็คือระดับ สองพัน สองพัน บาทก็แสดงว่าตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง ใช้โปรโมชั่นในส่วนนี้ซื้อได้ ก็อาจจะเหลืออยู่ในเครื่องประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน หรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่อยๆ ก็ถือว่าเป็นตัวราคาที่ทุกคนรับกันได้แล้ว กับสิ่งที่ได้มา มันก็อาจจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ตัวยอดขายตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง เนี่ย พุ่งทะยานไปได้ระดับ สองหมื่น หรือว่า สามหมื่น ได้เลยนะครับ ก็อยู่ในระดับแบบเกือบๆจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อย่าลืมว่านี่เพียงแค่ประมาณยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยนะ ตัวเป้าเนี่ยไปถึงระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เร็วนะครับ อืม คราวนี้ก็อยู่ที่เฟสต่อๆไปแล้วล่ะนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างที่จะมาเป็นตัวช่วยผลักดันให้ทุกคนเนี่ยอยากจะซื้อตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง นะครับ ผมก็ยังคงมองเป็นตัวปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นตัวช่วยเสริมดีไม่แพ้กับเหล่าตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ที่วางจำหน่ายอยู่นะครับ ก็คือเหล่าร้านค้าที่จัดจำหน่ายวิดีโอเกมต่างๆ ทั่วทั้งประเทศไทย อืม ไม่นับนะ นับ ไม่นับว่าจะเอาแบบทางการหรือไม่ทางการนะ เอาทุกอย่างเนี่ยรวมกันหมดเลยนะครับ เอามารวมกันหมดเลย ซึ่งไอ้ที่เอามารวมกันหมดเลยเนี่ยคราวนี้แหละก็ต้องอยู่ที่ทาง Synnex เองว่า จะมีการกำหนดราคาหรือว่าโปรโมชั่น ให้กับร้านค้าเหล่านี้ ยังไง อ่าซึ่งผมเองก็ไม่ได้รู้ตัวเลขหรอกนะครับตัวเลขหลังร้านนะครับอ่าเพราะอย่าลืมว่าอ่าร้านค้าที่ขายขายกันที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับราคาป้ายเนี่ย จะขายราคานั้นเหรอราคาเท่าทุนเหรอมันไม่ใช่ ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีราคาส่งราคาอะไรแบบนี้ อ่า ก็อยู่ที่ทาง Synnex แล้วล่ะ นะครับว่าจะจัดโปรโมชั่นให้กับเหล่าตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ ร้านค้าต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยยังไง นะครับถ้ามีการจัดแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นที่เป็นแบบแผนหรือว่าเป็นระบบนะครับไม่ใช่ว่าไอ้ร้านนู้นทำอย่างนี้ร้านนั้นทำอย่างนี้นะครับยิงออกไปเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยใช้รูปแบบเนี่ยลักษณะเหมือนกันนะครับซื้อเครื่อง ซื้อเกมนี้นะครับได้ส่วนลดได้คูปองนะครับเอาไปแลกนั่นแลกนี่ได้ ให้มันมีลักษณะที่มันเหมือนกัน นะครับเรียกว่าเข้าไปดูล่ะนะครับเข้าไปควบคุมหน่อย อ่าแล้วก็เล่นในเรื่องของตัวโปรโมชั่นอัดเข้าไป อืม มันก็อาจจะทำให้ตัวยอดเนี่ยอยู่ในระดับ น้องๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ไม่ยากมากนักนะครับและไอ้ที่ยากเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงปลายๆแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงหนึ่งร้อยนี่แหละก็คือตัวพอตัวเลขมันอยู่ในลักษณะถึงประมาณสักประมาณ หกหมื่น หกหมื่น เครื่องเนี่ยคราวนี้ต้องไปวัด กันที่ตัวเกมละ ตัวเกมต่างๆที่จะวางจำหน่ายในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับ แต่ตัวที่จะมาเป็นตัวบอกได้ก่อนก็คือ Donkey Kong ในเดือนหน้า นะครับและช่วงปลายปลายปีก็ไปวัดกันต่อ กับ ตัวเกมที่ชื่อว่า โปเกมอน อืม ถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับนึกภาพดู นี่เพียงแค่เล่นในเรื่องของตัว สองปัจจัยนี้นะ ก็คือในเรื่องของตัว ช่วงวางจำหน่ายนะครับที่ใช้เหล่าสื่อหรือว่าอินฟลูต่างๆช่วยในการบูสต์ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของตัวการทำโปรโมชั่น กับตัวแคมเปญที่จะเกิดขึ้น เจ็ดเดือนเจ็ดแล้วก็ต่อเนื่องไปกับร้านค้าตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วทั้งประเทศ มันก็ดูแล้วเออ มันก็เป็นสิ่งที่ พอที่จะทำให้ตัวยอดขายระดับ หนึ่งแสน เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ และนี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่ผมเอามาวิเคราะห์ หรือมาพูดคุยกับเพื่อนๆในเช้านี้นะครับกับตัวเป้าระดับ หนึ่งแสน เครื่อง กับ Nintendo Switch สอง ในประเทศไทยว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหมสิ้นปีนี้ ผมเอาใจช่วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเอาใจช่วยเพราะถ้ามันเกิดขึ้นได้สำเร็จก็แสดงว่าวงการวิดีโอเกมคอนโซลในประเทศไทย มันจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากจริงๆกับตลาด ในด้านนี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ